สวัสดีครับอยู่กับผมวันนี้ผมจะมาสอนทำประตูลูกสูบ5คูณ5ไม่ใช่ครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูลูกสูบ3คูณ3นะครับ วันนี้เมื่อกี้ทำ4คูณ4ไปแล้วกับ5คูณ5ไปแล้วนะครับ ใครที่รับชมก็กดไลค์ผม1ไลค์ด้วยนะครับ ข้างหลังผมนี่ครับ3คูณ3นะครับ ก็ง่ายง่ายมากครับแบบนี้ครับง่ายมากดูดิเครื่องน้อยมากเลยครับ ถ้าเป็น5คูณ5มันจะยากนะครับ เหมือนกันเลยวันนี้ผมจะมาสอนทำให้ดูนะครับ ให้เราเตรียมของนะครับ เอา piston และก็กับ อะไรก็ได้ก็มีเลย โซเวอร์กับบล็อก redstone กับ torch กับสวิตช์กับ redstone แล้วก็กับ generator แล้วก็ ให้คุณเอาบล็อกอะไรก็ได้แต่ว่าผมจะเอาบล็อก เหล็กนะครับ ตอนแรกให้คุณวาง piston มา2บล็อกแบบนี้ครับแล้วก็เลื่อนมา2บล็อกแบบนี้ครับแล้วก็หันหน้ามาแล้วก็วางบล็อกไว้นี่อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับก็ทุบออกไป แล้วก็เอาโซโยมาหันหน้าทางนี้ครับชึบแบบนี้ครับแล้วก็เอานี้ครับ อันนี้ก็ได้ไม่รู้คืออะไร แล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ให้คุณเอาสวิตช์ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้คุณเอา generator ไว้ตรงนี้แล้วก็ให้คุณปรับ3นะครับ แล้วก็ให้คุณเอา ท่านไว้ตรงนี้แล้วก็เอาบล็อก redstone ไว้ตรงนี้แล้วก็ให้คุณเอาบล็อกไว้ตรงนี้แล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็ให้คุณเอา generator ไว้ตรงนี้ครับ หมอบพับจึ๊บ ก็ปรับ1ครับแล้วก็วางบล็อกไว้นี้ครับแค่นี้ครับแล้วก็ ให้คุณวาง แล้วก็คุณวางบล็อกไว้ตรงนี้แล้วก็วางอะไรก็ไปดูถ้าผมไม่ได้จับ นี่ครับไว้ตรงนี้แล้วก็เอาโซเวอร์ไว้ตรงนี้ทุบตรงนี้ออกไปแล้วก็วางบล็อกไว้นี้ นี่ครับ แล้วก็มาลองทดสอบดูว่า มีทางแก้ปัญหาอยู่นะครับ มีทางแก้ปัญหาอยู่แล้วก็ทุบออกไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคุณเอาตัวนี้ครับมาวางไว้ข้างๆตรงนี้ครับแล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้แล้วก็ให้คุณเอาโซเวอร์ไว้ตรงนี้แล้วก็ให้คุณเอา generator แล้วก็ปรับ2นะครับแล้วก็วางบล็อกไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็เอาท็อตขึ้นมา ก็ ท็อตอีกครับ ทอดอีกครับ แล้วก็วางบล็อกไว้นี้ สวัสดีครับ แล้วก็ให้คุณเอา redstone มาแบบนี้ครับ แล้วก็เอา survival หันหน้าทางนี้ครับชึบแบบนี้ครับ แล้วก็ให้คุณวาง sticky piston ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็วาง survival ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอา บล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone ไว้ตรงนี้ redstone นะครับ redstone แล้วก็เอา generator แล้วก็ปรับ3ดูครับ ง่ายๆครับเนี่ยง่ายๆมากเลย ดูครับต่อสก่อนเนี่ย แต่ว่าเราต้องรอให้มันนี้ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นลงก่อนนะครับ นี่แล้วก็ดูการทำนี้ครับชึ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 บสุดยอดนะครับ นี่ ถ้าเรากดเร็วไปใช่ไหมครับ นี่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดไปต่อ แล้วก็มันนี้ครับ ถ้าเรากดเร็วแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นติดต่อ แล้วก็มันจะผลักขึ้นมาแบบนี้ครับนี่ครับ ให้เรารอนี้ให้เสร็จก่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอให้เสร็จก่อนทำลงชึบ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 ลงแบบนี้ครับนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ฮะ ด่านนี้เสร็จแล้ว ต่อไปแล้วก็ให้คุณวางบล็อกไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ ให้คุณวาง sticky ไว้ sticky piston ข้าง redstone ครับ ชึบสองบล็อกครับ ก็เอาบล็อกไว้ตรงนี้ครับ ก็ให้คุณเอา sticky piston ไว้ตรงนี้อีก แล้วก็วางบล็อกไว้ตรงนี้อีกครับ แล้วก็ให้คุณวางบล็อกแบบนี้ครับ ขึ้นมาอีก แล้วก็โยงมาอีกครับ โยงมาอีก3บล็อกนะครับ ก็เราขึ้นมาอีก2บล็อก ก็เอา piston ให้เราหันหน้าลงมานี้3บล็อกครับจึ๊บจึ๊บ2บล็อกแบบนี้ครับ ก็ทุบตรงนี้ออกไปครับ แล้วก็ให้เราเอา ก็เราเอาบล็อกไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาบล็อกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็วาง ขึ้นแบบนี้ครับ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ แล้วก็ทุบนี้ออกไปครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ต่อสายครับ แล้วก็ให้คุณวาง redstone ไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้เราหมอบ redstone ไว้ตรงนี้ แล้วก็ วาง redstone ไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็โยงโยงโยง โยงมาในตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะแค่นี้เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับ โคตรง่ายเลยครับ ดูครับมาดูการส่งครับ นี่ครับ รอก่อนชึบ ชึบ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็หรือว่าคุณนี่อยากตกแต่งก็ได้ครับ ผมจะตกแต่งเลย ผมจะตกแต่งเลยนะครับ ง่ายไหมครับ เมื่อกี้5คูณ5มันจะยากไปเลยนะครับ4คูณ4มันก็จะยากนิดนึงนะครับ มาดูครับ ชึบ นะ นี่ครับชึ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 บ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเอาบักวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตัวลาไปก่อนนะครับ